อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ต้องรีบร้อนฟันธง นะครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้นะครับ หัวใจสำคัญไม่ใช่การรู้ว่าเราเป็นลักษณ์นั้นลักษณ์นี้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ผ่านการสังเกตผ่านการเรียนรู้ตัวเอง คือการรู้ว่าเราเป็นลักษณ์7ลักษณ์8แต่เราไม่เข้าใจความหมายมันไม่มีประโยชน์อะครับ จริงๆหลายกลุ่มใช้การทำแบบทดสอบ ซึ่งมันก็ได้เบอร์มาฮะแต่เราไม่เข้าใจเบื้องหลัง ซึ่งประโยชน์ก็จะน้อย ที่กระบวนการเริ่มต้นตั้งแต่ที่เราทำให้เราบอกเล่าตัวเองก็เพื่อให้เราได้ทบทวน แล้วก็จับประเด็นตัวเอง นะครับ โอเคครับพอดีเท่าที่เห็นเนี่ยเรามีลักษณ์9ลักษณ์7ลักษณ์5ลักษณ์6ไม่มี ลักษณ์1ท่านหนึ่ง อยากให้ลักษณ์9ช่วยกันนิดนึงครับว่า อย่างที่เราบอกว่าเป็นลักษณ์9เนี่ย ประเด็นใหญ่ๆของลักษณ์9นะครับก็คือมักจะใช้คำว่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไร ท่านไหนก็ได้ครับสัก2ท่านละกัน ที่ตอนคุยกันรู้สึกว่าชัดมากเลยว่า อะไรก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่ในชีวิตเรายังไงและเกิดอะไรขึ้น
อยู่ใน DNA ของเรา
ท่านไหนก็ได้ครับ
ก็ ก็คือ ส่วนใหญ่รักเก้าที่เมื่อกี้คุยกันนะคะก็คือจะให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองทีนี้ผลก็คือว่า ทำให้ส่วนใหญ่ก็คือจะทำให้ชีวิตของตัวเองวุ่นวายแล้วก็ ที่เห็น
วุ่นวายเพราะ
วุ่นวายเพราะว่าเราไปยุ่งกับคนอื่นมากมากกว่าตัวเราเองแล้วก็เราจะให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า
คนรอบข้าง
คนรอบข้างคนใกล้ๆตัวเช่นแฟนเราพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
คนใกล้ตัว
เราจะ ไม่ค่อยโกรธคนที่อยู่ไกลตัวแต่ว่าเราจะมาระเบิดอารมณ์กับคนใกล้ตัวอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใกล้ตัว
เพราะว่า
เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องรู้สึกเมื่อกี้อ่านเจอก็คือจะเป็นแบบเราต้องการที่จะ สร้างความกลมกลืนกับคนที่อยู่ไกลตัวค่ะแต่ว่าเรา เท่าที่คุยกันมาเนี่ยคือส่วนใหญ่เราก็จะแบบว่า ในบ้านเนี่ยเราก็คือเหมือนแบบ จะ
คนใกล้ตัวเขารับเราได้อยู่แล้ว <chuckles> เขารับเราได้อยู่แล้วว่าเราจะเป็นยังไงแต่ว่า
ใช่ เขารับเราได้อยู่แล้ว เราจะขี้โมโหเราจะอะไรยังไงคือคนในบ้านก็ต้องรับเราได้แต่ว่าคือเราต้องการการยอมรับจากคนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้พี่ยกตัวอย่างว่าอย่างอะไรก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของพี่ยังไงพี่ใช้มันยังไงบ้างครับ
อืม คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะด้วยอาชีพของตัวเอง คืออันนี้เมื่อก่อนนะคะคือปกติเนี่ยตัวเองทำเป็น นักประชาสัมพันธ์ก็คือจะทำแผนประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ทีนี้เนี่ย ปกติเนี่ยเราจะอยู่ในหน้าที่ก็คืออยู่ในสายพวกไลฟ์สไตล์สังคมสตรีศิลปวัฒนธรรมซึ่งคนส่วนใหญ่จะแบบ คือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รู้ skill งานเนี้ยเวลาเขาจะใช้เราคือจริงๆแล้วการเป็นนักประชาสัมพันธ์เนี่ยค่าตัวก็สูงในระดับหนึ่งแต่ว่าคนจะเข้าใจว่า เออฝากข่าวก็ได้ไม่เห็นต้องจ้าง <laughs> แล้วคือตอนแรกเราก็จะโอเคได้ค่ะไม่เป็นไรแต่ทีนี้พอมันเยอะเข้าเยอะเข้าเราก็เอ๊ะเราก็มีลูกน้องเราก็ต้องเลี้ยงบริษัทเราให้ได้ทีนี้เนี่ยพอเรา โทษนะคะทำงานฟรีเยอะมากแล้วทีนี้เราก็จะแบบไม่มีเวลาโฟกัสกับงานที่เขาเป็นลูกค้าเราจริงๆตอนหลังก็เลยมาคิดว่าเออเราอาจจะต้อง รู้จักปฏิเสธหรือว่าอาจจะเจอกันตรงกลางว่าคือช่วยได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะโฟกัสไม่เท่างานที่มันเป็นลูกค้าของเรานะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเราก็อาจจะเสียลูกค้าเราไปอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็อาจจะต้องแบบ เริ่มให้ความสำคัญกับงานของเรา คนที่อยู่ใกล้ตัวเราลูกน้องเราอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็จะเจอแต่แบบคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับอาชีพการงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางทีเราไปเผลอเกรงใจคนอื่นแต่ลืมเกรงใจลูกน้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแบบ
เกือบตายใช่ไหม
มานี่ฟรีหมดเลยฟรีหมดเลยพอมาดูงานไอ้นี่ก็ฟรีไอ้นี่ก็ฟรีไอ้นี่ก็ฟรี <laughs> อะไรอย่างนั้นค่ะก็เลยคิดว่าเออเราอาจจะต้องมาแก้ที่ตัวเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ขอท่านอื่นเฉลี่ยกัน เวลาไปกินข้าว แล้วเขาสั่งกันเนี่ยแล้วเขาถามเราเรามักตอบว่าอะไรครับ
อะไรก็ได้ มากที่สุดอะไรก็ได้ที่ไม่เผ็ดอ๋อ <laughs> นี่คือเต็มพิกัดแล้วค่ะคือแบบก็ไม่เผ็ดแค่เนี้ยพอนอกนั้นอะไรก็ได้
จบ
เพราะอะไรครับเราถึงใช้คำนี้
หนูไม่ได้เลือกมาก
ไม่ได้เรื่องมาก
ไม่ได้เลือกมาก
เพราะเราไม่ค่อย เพราะเราไม่ค่อยเห็น เขา
อืม
ไม่ได้เรียกว่าคุณค่าไม่รู้ว่าเรียกคุณค่าหรือเปล่านะ
อืม
คือ คนน้องก็เป็นพี่คนโตใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าการที่เราเป็นพี่คนโตเราจะให้แบบ เสียสละให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะนึกถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งท้ายไว้นะครับ ขี้เกียจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีทำให้บางทีเรา
เฉื่อย
คือประเด็นของรักเก้าบางทีเราอะไรก็ได้กับ ทั่วไปอ่ะคนอื่นก็เลยอะไรก็ได้กับเรา นี่เป็นการบ้านข้อใหญ่
เติมอีกนิดก็คือว่าอันนี้มันเป็นเรื่องกินอาหารแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยเมื่ออะไรก็ได้คือการที่เราไม่ยอมบอกความต้องการของเราใช่ไหม ลึกๆแล้วก็คือการที่เราไม่เคารพตัวเอง
ครับ
เมื่อเราไม่เคารพตัวเองคนอื่นก็ไม่เคารพเราด้วยเพราะเราไม่ยอมแสดงความต้องการ ที่มันควรจะเป็น
โอเคจะขอมาที่ลักษณ์แปดละกันซึ่งเป็นศูนย์ทองเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวสองท่านช่วยกันละกัน
จะให้ผมก่อนเลยโอเค อืม คิดว่าลักษณ์แปดหลักๆก็คือเป็นคนที่ ตั้งมาตรฐานแล้วก็ต้องทำงานให้เต็มที่ แล้วถ้าคนอื่นทำงานไม่เต็มที่เราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมคุณถึงทำงานไม่เต็มที่ เรามีความคาดหวังถึงคุณภาพของงานที่ออกมาอันนี้พูดถึงในเรื่องงานนะ
งั้นผมถามยิงประเด็นอย่างนี้ละกัน มีประสบการณ์ชีวิตยังไงบ้างครับเวลาที่เรารู้สึกว่า เราได้รับความไม่ยุติธรรม เพราะเรื่องนี้ก็ลักษณ์แปดก็จะพะบู๊เร็วและง่าย
อันนี้ประเด็นนี้น้องอ๋องเขาเด่นชัดมากครับเดี๋ยวให้เขายกมือก่อนผมอาจจะไม่เด่นชัดในแง่มุมนี้เท่าไหร่
ครับ
อาจจะให้ต้องให้น้องอ๋องลอง
ก็จะสู้อะค่ะ ก็คือจริงๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเท่าที่ ถ้าตัวเองเป็นอะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพี่เขาก็จะมี วุฒิภาวะเหนือกว่าเยอะเขาก็จะมีวิธีจัดการที่
ลึกซึ้งกว่า
ใช่ค่ะก็ตรงนี้ยังเป็นจุดที่ต้องพัฒนาต่อไป
คือท่าทีภายนอกอาจจะดูนุ่ม หรือดูแบบโต้งๆแต่ข้างใน เขาใช้คำว่าแก้แค้น